สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ What When Where Why โดยกองพัฒนามาตรฐานบุคลากรด้านการท่องเที่ยว
What When Where Why
กรมการท่องเที่ยวค่ะ
What When Where Why นะคะ จะพาทุกคนเนี่ยไปอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ด้านการท่องเที่ยวนะคะ เป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ หรือเรื่องราวที่หลาย ๆ คนยังไม่เคยรู้มาก่อนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ในตอนที่แล้วนะคะ เราพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโครงการท่องเที่ยวสีขาวค่ะ โครงการดีๆของกรมการท่องเที่ยว ที่ได้ดำเนินการครั้งแรกที่เทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ย้ำกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าโครงการท่องเที่ยวสีขาวเนี่ยเป็นโครงการที่กรมการท่องเที่ยวจะไปพัฒนาการให้บริการของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ให้มีความซื่อสัตย์เป็นเจ้าบ้านที่ดี ให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยความสะอาดปลอดภัยและเป็นธรรมภายใต้วิถีใหม่ New Normal ค่ะ
ปลอดภัยเป็นธรรม New Normal ค่ะ กรมการท่องเที่ยวนะคะ จะลงพื้นที่จัดอบรมให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆ ทั่วประเทศเลยนะคะ โดยจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสะอาด สุขอนามัย
อืม
บุคลิกภาพนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมนะคะ จะได้รับเสื้อกั๊กสีขาวค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้ทราบว่าผู้ที่ให้บริการที่ผ่านการอบรมของกรมการท่องเที่ยวเนี่ย พร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยความซื่อสัตย์สะอาด เป็นธรรม ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมีความสุขประทับใจรับวิถีใหม่หลังโควิด สิบเก้า ค่ะ
แล้วยังมอง
เอ ชมพู่คะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เป็นตัวนำ
เอมันก็เป็นที่ไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจากตำบลดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุร
ราชบุรี
ี
เมื่อไหร่ก็ตามแต่
แล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการอบรมพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนอะ
เชิญด้านในเลยค่ะโอเค
จำเป็นต้องสร้างคุณค่าให้ได้ ซะก่อน เพราะว่าอะไร
What When Where Why นะคะยังมีสาระดีๆ
ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนสมัยก่อนนี้นะครับ
มาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบอีกมากมายเลยค่ะ
ตลาดน้ำ
แล้วก็สำหรับโครงการท่องเที่ยวสีขาวนะคะ
ต้องมาที่ไหน
ยังไม่จบแค่
ยังไม่จบแค่นี
ดำเนิ
นี้นะค้ะ
เพราะว่ากรมการท่องเที่ยวเนี่ยยังมีแผนจัดอบรมให้กับบุคลากร
นสะดวก ใช่ไหมคะ วันนี้เอาแค่จังหวัด
แล้วก็ผู้ประกอบการในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทั่วประเทศเลยค่ะ
ราชบุรี มีตลาดน้ำกี่แห่งครับ
ใช่ค่ะ
การอบรมครั้งหน้านะคะ เราจะไปที่ไหน
กี่แห่งคะ
อย่าลืมมาติดตามชม
อย่าลืมติดตามนะค
เยอะมากนะครับ
กันนะคะ
ะ
หลายแห่งนะ
สำหรับวันนี้นะคะ What When Where Why ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
What When Where Why สวัสดีค่ะ